โอ้โอ้ my god หอมทอดเสียดฟ้าลาวาชีสนี่มันอะไรกันครับเนี่ย วันนี้ผมจะมาทลายขีดจำกัดของตัวเองที่
เนี่ย
The Pizza Company โดยการสั่ง
นี่
Onion Mountain ลาวาชีสที่มีความสูง 50 เซนจัดมาทั้งหมด
จัด
3 mountain สิริรวมความสูงก็ประมาณ 150 เซนติเมตรเกือบเท่าความสูงผมเลยครับชีสที่กำลังราดลงไปบนหอมทอดกรอบๆเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วยังส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดขนาดของมันเนี่ยถ้าหันไปมองแวบๆนึกว่าหอเอนเมืองพิซซ่า
ครับ แล้ว ใหญ่มาก
และที่เห็นไปทั้งหมดก่อนหน้าคือ teaser หลังจากนี้ไปคือของจริงแล้วครับภูเขาหอมทอดที่ถูกปกคลุมด้วยลาวาชีสจนมิดสนิทฟันได้กัดลิ้นได้สัมผัสเกือบลืมวันลืมคืนดูข้างในกันชัดๆครับ
ครับ ให้
กรอบนอกข้างในฉ่ำไม่อมน้ำมันทีเด็ดคือผงชีสที่คลุกมาอย่างแน่น
แล้ว
เด็กอ้วนนี่ดูดนิ้วเพลินเลยบิ๊กบึ้มขนาดนี้ราคาแค่
เห็น
mountain ละ 169 บาท ใครที่อยากมาลองมีขายแค่ช่วง 7 กันยาถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะครับก็สั่งทานได้เฉพาะที่ร้านเท่านั้นคำเตือนสุดท้ายอย่าบ้าสั่งมา3
แล้ว
mountain แบบผมละ